สวัสดีค่ะ สำนักข่าว ห้าร้อยหก องศาจะมารายงานสภาพอากาศในช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภาถึงพฤษภาคมในปีนี้นะคะ ประเทศไทยจะมีอากาศร้อนขึ้นเป็นประวัติการณ์ค่ะ เพราะว่าดวงอาทิตย์นะคะจะตั้งตรงอยู่เหนือศีรษะเวลาเที่ยงค่ะ ทำให้อากาศจะร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะ ใครที่จะทำอะไรออกกำลังกายก็อย่าลืมพกครีมกันแดดกันนะคะ จบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ
จะเดินถึงแล้วนะเนี่ย ไม่มีใครเดินตามเลย
อาจารย์ค่ะอย่าเพิ่งกลับค่ะ
ว่าไงจ๊ะ งานอะไรคะ
งาน สมุดนะคะที่ครูให้ส่งวันนี้
อืมแล้วคุณนัดวันไหนเอ่ย นัดเมื่อวานวันนี้มาช้านะเนี่ยต้องทำโทษละไหนดูซิงานเรียบร้อยไหม ถ้าเรียบร้อยก็อาจจะไม่ทำโทษนะ อืมงานใช้ได้แต่ว่าก็ส่งช้าไปนิดนึงต้องทำโทษนะคะวิ่งรอบสนามห้ารอบเลยค่ะ
โอ้ครูค่ะ มันร้อนมากเลยนะคะ
อากาศร้อนมากเลยคะ
มันเยอะ
โอเคงั้นหนึ่งรอบก็ได้นะคะวิ่งรอบสนามหนึ่งรอบเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เหนื่อยว่ะแม่ โอ้ยร้อนอ่ะ
อุณหภูมิทะลุสี่สิบห้าองศาแล้ว โอ้ร้อนโอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเส้นชัยเนี่ย
What does the fox say?
What does the fox say?
Show it, show it, show it. Ooh, I'm sexy and I know it.
พอแล้วนะกลับเลยนะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้ อีกนิดเดียวเองเหนื่อยมาก มีน้ำไหม ขอน้ำหน่อยดิ
เอาน้ำมาหน่อย
อ่ะ
ไม่เย็นเลยอ่ะ
เอาน้ำมาดี
อะไรวะเนี่ย
ทำไมน้ำไม่เย็น
ทำไมน้ำไม่เย็นอ่ะ
น้ำอะไรเนี่ย
อยากกินน้ำอ่ะอยากกินน้ำเย็น
น้ำเย็นอ่ะโดยใส่น้ำแข็งกับอะไรสักอย่าง
เออใช่ใช่มีอยู่พริกไทยป่ะแก
เกลือหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอ่ะก็ลองทดลองดิ
ทดลองกันดีกว่า
เออไปทำการทดลองกันเถอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองหาวิธีที่จะทำให้น้ำเย็นเร็วขึ้นนะคะ โดยกลุ่มแรกนะคะ
ผมกลุ่มแรกนะคะมีอุปกรณ์ดังนี้คือ หนึ่ง. น้ำเปล่าที่อุณหภูมิห้อง ยี่สิบห้า องศา หนึ่ง ขวด สอง. น้ำแข็ง แล้วก็ สาม. น้ำ หนึ่งส่วนสอง ของปริมาตรถังครับ แล้วก็อุปกรณ์สุดท้าย
พริกไทย
ค่ะ มาถึงกลุ่มที่สองนะคะ มีอุปกรณ์อะไรกันบ้างคะ
มีน้ำเปล่าหนึ่งขวดที่อุณหภูมิห้อง แล้วก็เกลือ แล้วก็ น้ำแข็ง
แล้วก็ถังแล้วก็ในถังมีน้ำหนึ่งส่วนสองของถังนะคะ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่านะคะ
โดยที่เราจะจับเวลา ห้า นาทีนะคะ
โดยการใส่อุปกรณ์ทั้งหมดลงในถัง
พอหลังจากนั้นเราก็จะใช้เทอร์โมมิเตอร์ในการวัดอุณหภูมิ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยว เริ่มเตรียมอุปกรณ์เลยค่ะ แบ่งครึ่ง
ไป
ก็หลังจากเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำการแช่น้ำนะคะ แล้วก็จับเวลาเป็นเวลา ห้า นาทีนะคะ
นี่ใส่เย็น ใส่ให้มันเยอะเลย
พริกไทยมันเย็นอยู่แล้ว
เดี๋ยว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 
แล้วก็ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มวัดอุณหภูมิโดยใช้เทอร์โมมิเตอร์กันนะคะ โดยจะใช้วัดฝั่งนี้ก่อนนะคะ ว่าอุณหภูมิเป็นเท่าไหร่ ตอนนี้เทอร์โมมิเตอร์อยู่ที่อุณหภูมิปกตินะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิก็ลดลงไปแล้วนะคะ เหลืออยู่ที่
ประมาณแปด
แปดองศาเองนะคะ แล้วก็เราก็จะมาวัดฝั่งพริกไทยต่อนะคะ แล้วก็มาดูอันนี้นะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบ ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศานะคะ แล้วก็จากการทดลองนี้ก็ทำให้รู้ว่า ในการใช้เกลือเนี้ยจะทำให้
น้ำเย็นเร็วกว่าใช้พริกไทย
ค่ะ
จบการทดลอง
นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สรุปผลการทดลอง เกลือมักจะละลายได้ดีโดยใช้ความร้อนเป็นตัวละลาย ดังนั้นเมื่อใส่น้ำแข็งผสมกับเกลือลงไป เกลือจึงดึงดูดเอาความร้อนของน้ำแข็งมาไว้ที่ตัวมัน ฉะนั้นเมื่อเกลือดูดเอาความร้อนจากน้ำแข็งมาเรื่อยๆ จึงเป็นสาเหตุให้อุณหภูมิของน้ำแข็งต่ำลงเรื่อยๆ ทำให้อุณหภูมิของสารละลายที่มีน้ำแข็งเกลือละลายผสมอยู่ ต่ำลงส่งผลให้น้ำในขวดมีอุณหภูมิต่ำลงด้วย
They said it couldn't happen, baby. My man C's, uh, Holly Brothers Flavor in the place. We gonna kill 'em with this one. Check it out.
Диджей Дима Хаус. Понеслась.
Hey girl, shake it, shake it. I wanna see you naked. The way you work it, it is making me horny. Hey girl, work it, work it. You make me wanna hurt it.
The way you moving it is making me horny. Girl, shake it, shake it. I wanna see you naked. The way you work it, it is making me horny. Girl, work it, work it. You make me wanna hurt it. The way you moving it, it is making me horny.
It's dangerous.
Yeah,
yeah.
They said it could happen, baby.
My
man C's. I did brother Flame in the place.
Here we are now.
Check it out. Watch this. Let's go, let's go. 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 Let's go.
Yeah.